ครับนะสวัสดีครับช่องหมูต้อขอชิลนะครับบอนสีตายยกตู้วิธีนี้รอดแน่นอนนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตบอนสีให้ดูนะครับจากที่บอนสีผมนั้นได้ตายยกตู้ไปแล้วผมก็ได้ทำการล้างรากเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วมาดูผลลัพธ์กันในวันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงก็เป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูแต่ละต้นกันนะครับตะมูตะมีน่ารักเชียวโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับก็นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ ผมได้ออกมาจากตู้นะครับนะ ก็ออกมาจากตู้แล้ว ก็รู้สึกว่าตู้มันยังไงไม่รู้ <laughs> อยากเอาน้องมาโดนแดดบ้างนะครับเพราะว่าตู้รู้สึกว่า แดดฝั่งหนึ่งจะไปไม่ถึงน้องก็เลยรู้สึกว่าจะแงนหาแดดจากลักษณะต้นนี้ดูอ่ะมันน้องจะแงนหาแดดเห็นไหมครับก็เลยเอาลองมาตากแดดอย่างนี้ดูแล้วก็เอาแช่น้ำดูจะเป็นยังไงลองเลี้ยงนอกตู้ดูซินะครับนะแต่ก็มีบางต้นจะเอา กลับไปเข้าไปในตู้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาจะเริ่มเติบโตไวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอย่างต้นนี้ อันนี้ก็ถือว่าโตไวทีเดียวนะครับอันนี้มีชื่อว่าเพชรบุปผานะครับจำชื่อได้ที่จำได้เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับนะ เขาก็ทักมาแต่เมื่อวานแล้วว่าจะขอซื้อมีแบ่งไหมนะครับไม่มีแบ่งเลยนะครับมีต้นเดียวคอรอเลยนะครับ นะครับมีต้นเดียวแค่นี้นะครับแต่ก็ว่าคุยกันไปคุยกันมา ขอละกัน พี่เขาขอผมก็อ่ะโอเคมีอยู่ต้นเดียวนะครับ เพชรบุปผายังไม่ได้ผ่ายังไม่ได้อะไรเลยเขี้ยวก็น่าจะเต็มอยู่นะครับก็เอา พวกก็อยากได้ก็อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่น ต้นนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วอันนี้ อันนี้น่าจะอ่า เหลืองกันตนานะครับเหลืองกันตนาดูดินเขาก็ยังเห็นไหมครับ อ่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวว่า มาเปลี่ยนให้เขาใหม่แล้วค่อยเอาเข้าตู้แล้วกันเนาะก็น่าจะดีขึ้นนะครับนะเหลืองกันตนา ต่อมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้เยอะเลย อันนี้เนี่ย น่าจะ หนุมานนะครับไม่รู้ว่าออกศึกอมพระพาหรืออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับนะ เออแต่ก็สวยสวยครับออกชมพูชมพูหน่อยอ่า โอเคอ่าเดี๋ยวเอาออกไปก่อน เหลืองกันตนาตอนนั้นก็ได้แยกไว้นะครับตอนนี้ก็สวยทีเดียวเชียวอ่าเหลืองกันตนา อ่าหลายต้น อันนี้ชายชนไม่ป้ายนะครับ ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็อ่ะออกมา อันนี้นี่โอ้โหลูกไม้หน้าเทพ ติดด่างติดไรด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อ่ะนี่นะครับก็เป็นลูกไม้หน้าเทพนะ ดูความสวยของเขานะครับนี่ก็ออกมาแล้ว ลักษณะ อืม ใบใหม่นี่ถือว่าออกมาสวยทีเดียวนะครับนะ อืม โอเค ต้นต่อไป อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับทุกคน อันนี้จำชื่อไม่ได้ว่าต้นอะไร นะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อต้นอะไร โอ้ยเอ้ย อืม นะ แต่ว่าสีเนี่ยสวยสุดๆครับ สีสวยมาก อืม นะ ใบอะไรก็สวยนะครับนะ อืม อืม นี่น่าจะลูกไม้แหละ ส่วนนี้ก็ชายชน อันนี้ชายชน ชายชน สดๆเลย เดี๋ยวนี้ถ้าแผงดีๆ อาจจะเป็นสิริพร นะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนดินหน่อยนิดนึงนะครับนะ อ่ะ แต่ชายชนเราไม่ดูแล้วเนาะ ไปดูอันอื่นบ้าง อ่า ดูอันนี้ ดูอันนี้ ดูอันนี้มั่ง อันนี้อย่างสวยเลย ชมพูชมพูอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร แล้วมีหน่อด้วย อ่ะ มีหน่อด้วย เอ้สวยมากๆเลย จำไม่ได้ว่าอะไรรอ น่าจะรอตอนโต แต่ว่าสวยมากเลยครับ อ่ะ ต้นนี้ ส่วนนี้น่าจะ ไม่น่าจะพลาดนะครับ อันนี้น่าจะศิลานักปราชญ์นะ ศิลานักปราชญ์ เออ อ่ะ รอดหมดแหละ อันนี้ก็ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร ก็น่าจะสัจธรรมนะ สัจธรรม สัจธรรม ขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้ก็หนุมานแหละครับ น่าจะหนุมาน อันนี้อะไรกินไม่รู้นะ โอเค มาดูฝั่งนี้เราบ้าง นะ อันนี้ อันนี้ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้แต่ว่าแดงสดสวยดีนะ ก็สวยดีนะครับสำหรับคนที่ชอบหน้าแดงๆดุๆนะครับ ก็ไม่ อ่า ก็ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวดูหน้าเขามี เปื้อนๆนี่ด้วยนะ อ่า เขา เขาติดป้ายติดอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้แดงอย่างเดียวนะครับ นี่นะ มีติด สวย สวยครับ สวย ต้นนี้สวยแนะนำเลยนะครับนะ อืม เอาจริงสวนก็มีแค่อย่างละต้นแหละ <laughs> แนะนำคุณว่า <laughs> อันนี้ก็ลูกไม้ใบไผ่นะครับ ลูกไม้ใบไผ่ออกมาแล้ว นะครับนะ ชมพูสวยๆนี่ใครสายสีชมพูก็สวยนี่ก็จำผิดก็สัจธรรมนะครับนะ แต่ว่ามันน่าจะแผงเพราะว่าผมผ่า ผ่า ผ่าแล้วก็เยอะเหมือนกันแผงออกมานะครับ ก็มีหลายตัวประมาณนี้ครับ โดย โดยรวมโดยประมาณนะครับนะ ก็มีประมาณนี้ อ่า ครับทุกคนนี่ก็เป็นคลิปอัปเดตบอนสีของผมนะครับ ที่เอ่ออย่างว่าแหละที่ว่าน้องได้ตุยยกตู้ไปแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็แค่จะเปลี่ยนดินนะครับนะจะบอกว่าเปลี่ยนดินก็ไม่ถูกนะนั่นแหละวัสดุปลูกเขานะครับ ผมใช้วัสดุปลูกก็เป็นใบกำปูล้วนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนั่นแหละ ก็เดี๋ยวคลิปยาวไปเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันเนาะเดี๋ยว ก็ตัดเดี๋ยวจะตัดจบไปเลยแล้วกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามในช่องหมูต้อขอชิลด้วย ก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากอ่าเป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยช่วยผมหน่อยนะกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะไปทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย โอเค ก็ อ่าถ้ามันคงไม่มีอะไรแล้วนะ หรือถ้าใครสนใจก็ติดต่ออะไรมาแล้วกันนะครับนะ เออเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ